ก็วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึง ปัญหา ใหญ่ของเราอาจจะเป็นปัญหาที่ ระดับประเทศเลยก็ว่าได้นะครับ นั่นก็คือปัญหาโรคระบาด โควิด 2019 นะครับ ตอนนี้ก็ยังระบาดอยู่นะครับ ซึ่ง ปัญหานี้ ก็ทำให้เกิด ผลกระทบนะครับหลายอย่างนะครับส่งผลกระทบหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น เรื่องคนล้มป่วยนะครับเสียชีวิตนะครับแล้วก็เรื่องเศรษฐกิจของประเทศนะครับ โดยเฉพาะ เรื่องดราม่าของตลกดังนะครับ นั่นคือน้าค่อมนะครับน้าค่อม แล้วก็ เรื่องของดารานะครับ ดาราที่ ก็หลายท่านก็ติดเชื้อนะครับ ติดเชื้อนะครับ ส่วน อีกเรื่องก็คือเป็นเรื่องอาม่านะครับ ที่รอรถรอเตียงนะครับรอรถรอเตียง และอีกหลายๆคนนะครับ เกิดกรณีคล้ายๆกันนะครับ ก็ สาเหตุหลักก็มาจากการขาดแคลนนะครับ ขาดแคลนอุปกรณ์นะครับบุคลากรอุปกรณ์ ทางการแพทย์นะครับไม่เพียงพอนะครับ ซึ่ง มันก็ทำให้เกิดมี ยอดผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นนะครับ โดยเฉพาะ คนที่ รอรถอยู่บ้านนะครับ ไม่มีเตียงนะครับ รถไม่มารับนะครับ แล้วเกิดอะไรขึ้นครับรถไม่มารับ ฉะนั้นเมื่อรถไม่มารับนะครับญาติพี่น้องนะครับก็ต้องดูแลคนป่วยนะครับซึ่งถ้าป้องกันไม่ดีก็กลายเป็นว่า ญาติที่ดูแลกันอยู่เนี่ย ครับติดกันไปด้วยนะครับมันก็จะขยายวงกว้างขึ้นทำให้ผม นึกถึงผู้ชายคนหนึ่งครับ ซึ่งผู้ชายคนนี้นะครับ เขา ได้ทำในสิ่งที่ ทุกคนต้องการในตอนนี้นะครับ นั่นก็คือ ผู้ชายคนนี้ครับ ที่อยู่ด้านบน ซ้ายของผม นะครับ เขา มีจุดประสงค์ในการทำของเขาเนี่ยชัดเจนมากนะครับ ซึ่งมันเป็นความต้องการของคนในปัจจุบันด้วยนะครับ เดี๋ยว เราไปดูกันเลยนะครับว่าเขาทำอะไร และผลพลอยได้คืออะไรครับความแข็งแรงสุขภาพร่างกายนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ
8 7 6 5 4 3 2 1
ก็เป็นครั้งที่ 3 ของก้าวต่อไปด้วยพลังเล็กๆนะครับ เราไปที่ภาคอีสานมาแล้วลงใต้มาแล้ว แล้วก็ครั้งนี้มาที่ภาคเหนือ เที่ยวนี้วิ่ง 4 วันจากอุตรดิตถ์เข้าที่จังหวัดเชียงใหม่ก็ประมาณ 300 กิโลเมตร แล้วก็คนออกมาต้อนรับตั้งแต่ตี 5เลย
ผมก็เป็นคนอุตรดิตถ์คนหนึ่งนะครับ ก็รู้สึกดีใจนะครับที่พี่ตูนแล้วก็ทีมก้าวนะครับ ได้มาวิ่งแล้วก็รับบริจาคเพื่อไปช่วยโรงพยาบาลต่างๆ ในหลาย ๆ จังหวัดในภาคเหนือด้วยนะครับ
ตอนนี้ก็เราอยู่ที่เซตที่ 3 เริ่มขึ้นเขาแล้ว <laughs> มองไปก็มีแต่เนินตลอด
ไหวอยู่เซตที่ 4 ค่ะ มันจะเป็นเส้นทางที่กำลังจะเข้าจังหวัดแพร่ค่ะ รู้สึกดีใจค่ะ ซึ่งส่วนตัวหวาเป็นคนเหนืออยู่แล้ว ยิ่งรู้สึกซาบซึ้งแล้วก็ดีใจ แล้วก็ขอบคุณแทนชาวเหนือทุกคน
ท้ายปีแห่งความสุขค่ะพี่ยอง
เอาละครับส่งท้ายปีเก่านะครับ เพราะว่าวันนี้เรามีโอกาสได้มาช่วยส่งความสุขให้กับทุกๆ คนที่ ยังมีความทุกข์อยู่ อย่าลืมลุกขึ้นมาออกกำลังกายคนวันละนิดละหน่อยนะครับ เพื่ออะไรครับเพื่อสุขภาพที่ดีของเรานะฮะ
นั่งรอใครครับ ตูนรอพี่ตูนบริจาคเงินเหรอแม่ เดี๋ยวพี่ตูนมาหา
มากครับผมแข็งแรงแข็งแรงนะครับแม่ขอบคุณมากครับ
พี่ตูน ขอบคุณด้วยค่ะ
แข็งแรงครับไปก่อนครับ
ผมอยากจะบอกกับทุกคนว่าเรามาช่วยกันครับ ส่งต่อความสุขนะครับให้กับทุกคนไม่ว่าจะเป็นคุณหมอนะครับ คุณพยาบาลสู้ๆนะครับ พวกเราทุกคนเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลที่อยู่ที่เนี่ย เชียร์คุณอยู่นะครับ
สวัสดีครับ ผมอ่ำอมรินทร์นิติพลครับ วิ่งในผลัดที่ 8 กับโครงการ 9 คนละ 9 กล้า 9 ของพี่ตูนนี่ ผมคิดว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลาย ๆ คนโดยเฉพาะผมที่กล้าก้าวออกมาที่จะวิ่งเพื่อตัวเราเองครับผมเพื่อสุขภาพร่างกายของเราเอง
สวัสดีครับ ผมต่อครับมือกลอง Silly Fools ครับความรู้สึกวันนี้ตอนแรกออกมาจากบ้านผมรู้สึกตื่นเต้นมากครับ แล้วก็ทราบมาว่ามันเป็นทางขึ้นเขาล้วนๆประมาณ 5 กิโล ผมคิดว่าการออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดี ผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยออกเลยใช้คำนี้เลยครับ แล้วพอมาเริ่มได้ทำมันเนี้ย ผมมีความรู้สึกว่ามันทำให้ร่างกายเราดีขึ้นทำระบบหัวใจระบบทุกอย่างดีขึ้น
3 2 1ไปเลยครับ
มาร่วมวิ่งวันนี้วันที่ 3 สตาร์ทจากลำปาง ระหว่างทางค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ก็ออกมายืนรอต้อนรับนะคะ แล้วก็ร่วมกันบริจาค มันเป็นพลังของคนไทยจริงๆ ค่ะ ต้องขอขอบคุณบริษัท King Power นะคะ ที่เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้โครงการดีๆ แบบนี้เกิดขึ้นนะคะ
อยากให้ทุกคนออกมาวิ่งนะครับออกมาออกกำลังกายนะครับ
ก็อยากจะให้ทุกคนนะครับผมออกมาใส่ใจสุขภาพกันมากขึ้น ลองออกมาก้าวดูรับรองว่าแค่คุณเริ่มต้นเนี่ยคุณจะพบกับสิ่งใหม่ๆในชีวิตมาก้าวกันเยอะๆนะครับ
เราคึกมาก เรารอมาตั้งแต่เช้าแล้ว
ก่อนที่จะโหวต
พร้อม
ยังไหวนะยังไหวนะยังไหว
ครับ
บอกไปเมื่อสักครู่นะครับว่าพี่น้องสามารถที่จะ 3 2 1ไปเลยครับ
ก็รู้สึกตื่นเต้นครับใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับก็อยากจะขอให้ทุกคนมาช่วยกันครับอยากจะทำอะไรที่มันดีๆผมว่าน่าจะเหมาะสำหรับการเริ่มต้นอย่ามัวแต่ลังเลอย่ามัวแต่ผัดวันประกันพรุ่งครับ
นะ อันนี้เชียงใหม่แล้วเจ้า ก็ตอนนี้นะคะเรากำลังจะรอเข้าวิ่งเซตที่ 29 เจ้านันเน็กตอนนี้วิ่งไม่หยุดเลย
นารีบแล้วทำไมไม่มาตั้งแต่เมื่อวานเนอะขนาด
อันนี้ชื่อมิ้นท์แต่ใดๆค่ะ เฮ้เฮ้ เหนื่อยนะสรุปเหนื่อยเต้นก่อน
วันนี้เราชาว King Power ภาคเหนือได้มาต้อนรับทีมก้าวกับพี่ตูน แล้วก็จะร่วมเดินทางไปกับพี่ตูนค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าเซตเชียงใหม่
ก็จะเป็นเซตที่7กิโลเมื่อกี้นี้
สุดท้ายแล้ว
นะครับ
ก่อนจะเข้ามางานมินิมาราธอนตอนเย็น
สายนี่เป็นจิตวิญญาณของงานนี้พี่ตูนยังต้องวิ่งตามหลังคนใส่สายนี่เลยเพราะว่าคุณห้ามไปไหนจนสุดระยะเลย
เอา
สรุปกี่วิ่งไปกี่กิโล
เมื่อกี้น่าประมาณ2โลกว่า
อุ้ยนี่ก็เก่งแล้ว
ไม่รู้สึกอะไรเลยนะครับ
ไม่รู้สึกเลยเหรอ
ขาเนี่ยไม่รู้สึกอะไรแล้ว
เขาจะวิ่งต้องมีการซอยเท้าก่อน เป็นการยืดกล้ามเนื้อ
ก็มีโอกาสได้มอบชิ้นงานครับให้กับพี่ตูนถึงมือวันนี้เท่ากับว่าภารกิจของผมมันได้สำเร็จแล้ว
โอ้ดีใจมากได้เหมือนแรงสนับสนุนอีกหนึ่งแรงใหญ่ๆนะครับจาก King Power แล้วก็พี่ๆอารมณ์ดีนะครับใครทำอะไรได้ในแบบของตัวเองก็ออกมาทำสิ่งที่ตัวเองถนัดแล้วมารวมกันก็ขอบคุณอารมณ์ดีและ King Power อีกทีที่ทำ ตุ๊กตา บักหำน้อยคนนี้ขึ้นมานะฮะก็ขอบคุณมากจริงๆครับที่ให้เกียรติผมด้วยครับ
ความรู้สึกที่ผมได้สัมผัสกับพี่ตูนนะครับผมสงสารพี่ตูนพี่ตูนบอกว่าวิ่งมา200กิโลเขารู้สึกว่าผู้ชายคนนี้สุดยอดจริงๆครับ ก็วันนี้10กิโลสุดท้ายผมจะทำให้ได้เพราะแรงบันดาลใจจากผู้ชายที่ชื่อพี่ตูนครับ
ก้าวภาคเหนือเป็นก้าวที่ผมคิดว่าเป็นก้าวอารมณ์ ผ่อนคลาย ทุกคนเหมือนมาส่งยิ้มให้กันในช่วงเวลาปลายปีที่เราจะเหมือนเข้าเทศกาลมารวมกันทำสิ่งดีๆมารวมกันส่งรอยยิ้มให้กันสองข้างทางแล้วก็มาส่งแรงกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลขอบคุณดาราศิลปินหลายๆคนที่เสียสละเวลาอันมีค่านะครับของแต่ละคนมาร่วมกิจกรรมขอบคุณชาวเหนือตลอดสองข้างทางที่เราวิ่งผ่านแล้วก็บริจาคคนละเล็กคนละน้อยส่งรอยยิ้มส่งน้ำขอบคุณมากจริงๆ
นั่นแหละครับ จริงๆแล้วผมว่ามันน่าจะได้สัก10,000 ล้านก็ยังดีนะครับ อย่างน้อยก็น่าจะช่วยได้เยอะครับโดยเฉพาะคนที่มีรายได้เนาะ ก็คือ สักคนละ100อะไรเงี้ยครับ คนไม่มีรายได้คนละ10 บาท20 บาทก็โอเคนะครับ ผู้ที่บริจาคมากกว่านั้น ก็มีนะครับ แต่ถ้าคนละ100เนี่ยผมว่าน่าจะ 7,000 ล้านนะสมมตินะง่ายๆนะเฉลี่ยเนาะ 7,000 ล้านหรือไม่อาจถึง10,000 ล้านก็ได้นะครับ ผมว่าคงจะได้อุปกรณ์อะไรอีกเยอะที่จะมารักษานะครับ ที่ทำให้เพียงพอด้วยนะครับไม่ต้องรออยู่บ้านอะไรประมาณนี้ครับ เชื้อครับยังไงก็ฝากทุกคนนะครับ ปฏิบัติตาม เขาเรียกว่าการป้องกันนะครับป้องกันเนาะตามที่รัฐบาลประกาศมานะครับที่ว่าให้ทำอย่างไรป้องกันยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวนี้ก็เกิดมาตรการ จับปรับแล้วนะครับโดยเฉพาะคนที่ไม่ใส่เขาเรียกแมสใช่ไหมแมสนะครับหน้ากากนะครับป้องกันนะครับ อย่างน้อยก็ทุกคนก็ ร่วมมือช่วยกันนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคน มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ รักษาเนื้อรักษาตัวนะครับก็หาอย่างอื่นทำนะครับที่มีรายได้นิดๆหน่อยๆก็ยังดีนะครับ ยังไงสุดท้ายนี้ก็ผม ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ